โอเค เอาละทุกคนวันนี้เราจะมาดูกันว่า map ใหม่ ที่เปิดมาใน patch เนี้ย patch ของ topaz อะ ว่ามันจะมีกล่องอะไรพวกนี้อยู่ตรงไหนบ้าง แล้วคือผมจะมาดูด้วยว่า topaz มันหากล่องได้จริงหรือเปล่า คือหาไปแล้วกล่องหนึ่งมันไม่ได้อยู่ในไก่นะ มันจะอยู่ตรงนี้เลย มา เราจะใช้ไอ้เจ้านับบี้เนี่ยเดินไปเรื่อยๆ คือเขาบอกว่านับบี้มันจะเดินหาของได้ใช่ปะ โอเค เราก็ต้องคอยมองหาเนาะ ช่วยนับบี้ไปด้วย ไม่ใช่เราจะใช้นับบี้คนเดียวทำเนาะ แต่ก็คืออยู่ไหนเนี่ย กล่องอะไรพวกนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย ไหนไหนไหนนับบี้เจอกล่อง นับบี้เจอกล่อง นับบี้เจอกล่อง อุ้ยใช้ได้จริงว่ะสมบัติธรรมดา มา
真面目に働けば報いはあるものだね。
ก็คือต้องเดินไปเรื่อยๆ ถ้าคือใกล้แล้วนับบี้มันจะส่งเสียงขึ้นมา อู้นับบี้ติด โอเค มา แล้วถ้าขึ้นมาข้างบนแล้วเราจะได้เจออะไรไหม เหลืออีก2กล่องใช่ปะไหนนะอยู่ไหน อ๋อ อยู่ข้างหลังตรงนี้ ว้าว เหมือนตรงนี้ก็จะมีเป็น quest ว่ะ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาทำกัน เราทำเป็นอย่างๆไป ผมมักจะพลาดพวก quest อีเวนต์เล็กๆย่อยๆอ่ะ ที่มันต้องคุยกับ NPC นี่เจอละเจอละ นับบี้ก็เจอเหมือนกัน โอเค
真面目に働けば報いはあるものだね。
นับบี้ใช้ได้จริงเนาะไอการเปิด map อะ เนาะ นับบี้ทำได้จริงเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ การใช้นับบี้หากล่องมันเป็นยังไงเนาะ แต่นับบี้มันเจอตัวเล็กกว่าทัวเตอร์ ผมไม่มี map ที่ยังไม่เจอทัวเตอร์นะ ก็เลยทำอะไรไม่ได้เนาะ กับ map หาทัวเตอร์ ไว้เจอทัวเตอร์ก่อนเดี๋ยวเรามาดูว่าทัวเตอร์มันจะแสดงพฤติกรรมยังไงเวลาเจอนับบี้